เอาน้องเขาไปไหน เอาน้องในห้างเขาไปไหน ตั้งอยู่ตรงนี้ เอาไปไหน เอามาคืนค่ะ โหน้องตัวเกือบเท่าเจด้าเนี่ย เอาน้องเขาไปไหน อุ้มไปไหนคะเนี่ย กลับบ้านเหรอ ไปน้องเขาไปคืน น้องบอกอยากได้ อยากอุ้มน้อง อ้าวพาเขาไปหนีไปไหนเนี่ย อ้าวป๊าป๊าหนีดีกว่า ป๊าป๊าหนีดีกว่า เอาน้องเขาไปไหน เอาไปคืนค่ะ เอาคืนที่เดิมเร็ว จะพากลับบ้านเหรอ จะพาเขาไปไหนฮะ ฮะ จะพาน้องไปไหน มาเปลี่ยนแพมเพิร์สเร็ว เปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องเร็ว ทำยังไง ตรงนี้ อ๋อ ไหน ไหนเปลี่ยนแพมเพิร์สตรงไหนฮะ ไหนเช็คสิ แพมเพิร์สน้องอยู่ไหนคะ แพมเพิร์สน้อง อยู่ตรงนี้ อ๋อ แล้วไงต่อ ทำไงดี เปลี่ยนแพมเพิร์สยังไง ปกติจะได้เปลี่ยนยังไง อ้าว <laughs> อ๋อ จะเปลี่ยนชุดให้น้องเหรอ โอ้โห ตัวนี้สวยไหม สวย แล้วไง จะเอาให้น้องเหรอ เอาให้น้องเหรอ เออ เอาไงเร็ว เอาไงเร็ว เจด้า คุณน้องนี่ก็ ข้อต่อเยอะนะเนี่ย เจด้า เจด้า น้องร้องเร็ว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 ไม่ยอมแล้ว เร็วเร็วเร็วหิวนมแล้วทำไงดีอะ น้องหิวนมแล้วทำไงดีคะ ทำไงดี จะได้มีเน้นเน้นไหม เร็ว น้องหิวนมแล้วอ่ะเน้นอยู่ไหน ไหนมาซ่อนไว้ไหนเน้นเน้นอ่ะ มีไหม เออ นั่นไง กล่อมน้องสิ ปกติร้องไง อ่องกิมกล่องมาไหมมีไหม อ่องกิมกล่องมีไหม เปลี่ยนเสื้อให้น้องเหรออ๋อเงียบเงียบเงียบ เปลี่ยนเสื้อให้น้องเหรอ น้องจะนอนเหรอ อ๋อ ไหน เปลี่ยนเสื้อให้อะ เอาละ ตังค์ก็ยังไม่ได้จ่าย จะโดนเขาจับไหมเนี่ย
ไม่ใช่ของเราค่ะ
ต้องจากน้องแล้ว
ไม่ใช่ของด้าเอาน้องคืนเอาน้องคืน เอาน้องคืนให้น้องเขาอยู่ด้วยกันนะน้องเขาเหงา
พาน้องไปคืนก่อนให้เขาอยู่ด้วยกัน
น้องเขาเหงานะ เอาคืนไปเดี๋ยวน้อง
เร็ว เดี๋ยววันหลังค่อยมาหาใหม่
จะนอนแล้ว น้องจะนอนแล้วให้น้องนอน
วัน หลังมาหาน้องใหม่
ให้น้องนอนที่บ้านเราก็มีนี่คะ
เร็ว วันหลังมาหาน้องใหม่ เร็วๆ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ปล่อยก่อนปล่อยก่อนนะ
จับแน่นเลย วันหลังมาหาน้องใหม่วันหลัง
บ๊ายบายน้อง
บายบายน้องก่อนบายบายน้องก่อน
เดี๋ยวมาหาใหม่นะคะ
มาหาน้องใหม่นะ
เดี๋ยวมาหาใหม่เดี๋ยวมาหาใหม่
วันหลังค่อยมาหาไง เดี๋ยวจะได้มาหาใหม่
วันหลังมาหาใหม่วันหลังมาหาใหม่บ๊ายบายน้องบ๊ายบาย
นี่นั่งด้วยกันนะบ๊ายบายน้องก่อนเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เสียใจต้องจากน้อง
เดี๋ยวเจด้ามาใหม่นะ
บ๊ายบาย
เจด้ามาใหม่นะโอ้ยชอบตัวเนี้ยเหรอ